สวัสดีครับ ผมชื่อนายวรรณเทพสุประจันนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าคอปเตอร์ครับ ตอนนี้นะครับผมเนี่ยกำลังศึกษาอยู่ที่สถาบันพระบรมราชชนกครับ กระทรวงสาธารณสุข วิทยาเขตชลบุรีครับ วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดชลบุรี คณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ สาขาทันตสาธารณสุข ตอนนี้ผมปี 2 นะครับ ผมนะครับจะเป็นคนที่นิสัยส่วนตัวค่อนข้างจะพูดเยอะครับ แล้วก็พูดไปเรื่อย แล้วก็แบบ ผมชอบข่าวเสพสื่อพวกแบบ MC ชอบประวัติศาสตร์ แล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบร้องเพลงมากครับ แต่ว่าผมร้องเพลงไม่เพราะนะครับ ไม่ได้เลยครับการร้องเพลง แต่ว่าเป็นคนที่ชอบฟังการร้องเพลงมากๆ แล้วก็โดยส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าถ้าผมจบไปเนี่ย ผมจะไปทำงานในอนามัยหรือในโรงพยาบาลก่อนประมาณ 2 ปี แล้วถ้าถึงเวลานั้นอยากจะเรียนต่อหรืออยากจะเปิดโอกาสของตัวเอง เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที วันนี้ผมขอจบการแนะนำตัวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ